สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูมีนวัตกรรมที่มีชื่อว่าอุปกรณ์ช่วยฝึกทักษะการเล่นลูกสองมือล่างหรือ under นะครับ จะมีหน้าตาเป็นยังไง ไปรับชมได้เลยครับ ต่อไปนะครับนักเรียนครูจะมานำเสนอ ขั้นตอนการทำนวัตกรรมชิ้นนี้นะครับหนึ่งนะครับ ใช้เลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ ตัดกระดานไม้อัดนะครับ ให้เป็นรูปวงกลมนะครับ โดยมีรัศมีวงกลมนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางมีความยาว 15 เซนติเมตรนะครับ2นะครับ ใช้เลื่อยวงเดือนนะครับ ตัดนะครับไม้ที่มีความหนา 1 นิ้วนะครับ และมีความกว้าง 3 นิ้วนะครับ โดยมีความยาวนะครับ 30 เซนติเมตรนะครับ3นะครับ เราจะนำไม้ที่ตัดเป็นวงกลมนะครับ มาประกบกันอย่างนี้นะครับ เพื่อให้ไม้ที่มีความหนา 1 นิ้วนะครับ มีความกว้าง 3 นิ้วนะครับ เป็นฐานนะครับ4นะครับ ใช้ตะปูนะครับ 1 นิ้วครึ่งนะครับ ตอกเย็บลงไปนะครับ เพื่อให้ติดกับไม้ครับที่เป็นฐานนะครับ5นะครับ ใช้กระดาษทรายนะครับ ขัดนะครับ ลบเหลี่ยมนะครับ อย่าให้เป็นเหลี่ยมนะครับ เพราะทำให้นักเรียนบาดเจ็บได้นะครับ ครับต่อไปนะครับนักเรียนจะเป็นขั้นตอนการใช้นวัตกรรมนะครับ อุปกรณ์ช่วยฝึกทักษะการเล่นลูกสองมือล่างหรือ under นะครับ1นะครับ ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งนะครับ จับเอาไว้นะครับ ต่อมานะครับ จะใช้มืออีกข้างหนึ่งครับ มาประกบเอาไว้นะครับ โดยกำไว้ให้แน่นนะครับ2นะครับ จัดนะครับ จัดตำแหน่งนะครับ ที่มีรูปวงกลมเนี่ยครับ ให้อยู่ตำแหน่งข้อมือนะครับ ไม่เกินข้อศอกนะครับ3นะครับ เราจัดท่าทางนะครับ โดยการยืดแขนตึงนะครับ4นะครับ จัดท่าทางการยืนนะครับ โดยเท้านำเท้าตามนะครับ เท้าที่ไม่ถนัดนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ เท้าที่ถนัดอยู่ด้านหลังนะครับ4นะครับ จัดระหว่างนะครับ ระยะห่างนะครับ โดยพอประมาณนะครับ5นะครับ โดยการย่อเข่านะครับ เล็กน้อยนะครับ6นะครับ จะใช้แรงสูงครับ เมื่อลูกตกกระทบสู่ไม้กระดานนะครับ โดยการย่อนะครับ แล้วก็พร้อมกับยกมือขึ้นนะครับ อย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนครูจะมาสาธิตนะครับ โดยมีอุปกรณ์ประกอบการสาธิตนะครับ ก็คือลูกวอลเลย์นะครับ ครับและสุดท้ายนี้นะครับครูจะมาสรุปนะครับ หลังจากการใช้นวัตกรรมชิ้นนี้นะครับ นักเรียนจะได้อะไรบ้างนะครับ นักเรียน จะได้รับ การฝึกนะครับ ทักษะการเล่นลูกสองมือล่างครับ โดยมี ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ และนักเรียนสามารถสร้างความคุ้นเคยครับ โดยใช้นวัตกรรมชิ้นนี้นะครับ ประกอบการฝึกแล้วครับ หลังจากนักเรียนฝึกไปได้ระยะหนึ่งนะครับ นักเรียนจะเกิดความเคยชินนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นักเรียน สามารถนะครับ ฝึกทักษะการเล่นลูกสองมือล่างนะครับ โดยไม่ต้องใช้ นวัตกรรมชิ้นนี้ประกอบนะครับ เนื่องจากนักเรียนเกิดความคุ้นเคยนะครับ จากการฝึกนะครับ โดยนำ ไปประกอบการเล่นทีมนะครับ หรือระบบทีมครับ ร่วมกับผู้อื่นได้ครับ เพราะว่านักเรียน มีทักษะที่หนาแน่นแล้วครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็จบการนำเสนอนวัตกรรมนะครับ เรื่องอุปกรณ์ช่วยฝึกทักษะการเล่นลูกสองมือล่างหรือ under แล้วครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ